ครับเดี๋ยวมาดูการตั้งค่าไมค์ของ True Gen 2 นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็อาจจะตั้งค่าลำบากหน่อยนะครับ ปรับเป็นเมาส์นะครับง่ายๆนะครับ มาที่ จุด3จุดนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็มาที่ Option นะครับ หรือว่าตัวเลือกนะครับถ้าเป็นภาษาไทย ตัวนี้ ปรับเป็นภาษาอังกฤษไว้นะครับ ก็มาที่ Push to Talk หรือว่า ตัวเลือกนะครับ ปุ่มกดเพื่อพูดนะครับ แล้วก็มาที่ Add Key นะครับ หลังจากนั้นก็ เปิด Volume ไมค์แล้วก็กดได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาลักษณะเดียวกันนะครับ PTT นะครับ หลังจากนั้นก็ ออกไปหน้าจอหลักนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ สามารถใช้งานได้เลยครับ ดับจอได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Zero นะครับ ต่อมามาดู TeamSpeak นะครับใน Gen 2 นะครับ ก็ ปรับที่ เครื่องมือตรงนี้นะครับ แล้วก็มาติ๊กนะครับ เครื่องหมายถูกตัวนี้ออกนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับหลังจากนั้นก็มาปรับนะครับที่ voice นะครับสักนิดนึงนะครับ มาปรับขึ้นไปไว้ประมาณสักขนาดนี้นะครับ แล้วก็ กด save นะครับ หลังจากนั้นก็ออกไปที่หน้าจอหลักนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้คือ ใช้กับ Gen 2 นะครับ นะครับ ก็ดับจอได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็น แอป True Push to Talk นะครับ ก็ไม่มีกระบวนการยุ่งยากมากนะครับ ของแอป True ก็ เข้ามาก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ทดสอบ นะครับ กดโอเคนะครับ ตัวนี้ก็ดับจอได้เช่นเดียวกันนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ